ตอนเด็กมันหิวข้าว ให้เสียงภาษาไทยโดย super jedi อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะฮะ แล้วก็อย่าลืมใส่หูฟังนะจ๊ะ
โอเคก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่รับชมอยู่ณเวลานี้ฮะตอนนี้ กำลังจะ1-1กับเด็กน้อยซึ่ง มาขอ1-1กับผมอะไม่อยากจะบอกว่าฝีมือคนละชั้นกันนะเปิดโหมดเอาจริงแต่แรกเลยดีกว่า กดโอ๊ยทำไมมันเร็วอย่างเงี้ยเอ้ยมันเล่นโหมดอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมมันโอ้โหอะไรวะมันต้องการเลยวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหไปไม่เป็นเลยอะ เจอช็อตเนี้ย
First blood.
วู้ฮู้ ระดับเองมันก็แค่ลูกกระจอกที่มาอะไรอย่างเงี้ยมันปรับเพื่อที่จะโกงผมไว้เพราะผมยังงงกับโหมดนี้อยู่ผมได้ถือทอมสันแล้วทุกคนผมได้ถือทอมสันก็คือ ของจริงอะครับน้องๆของจริงอะ มันเร็วจังวะ ของจริงอะครับของจริงอะ ของจริงอะครับ โอ้ย ไม่อยากจะโม้อะครับน้องๆหัวแตกอะครับแตกอะครับno1ทอมสันคือใครฮะน้องๆคอมเมนต์ด้านล่างเลยฮะ โอ้โหเฮ้ยโดดยังค้างอยู่เลยอะ ทำไมมันต้องปรับเป็นวิ่งเร็วอย่างนี้ด้วยวะไม่ค่อยชินตาเลย โอ้โหเหี้ยแตกอย่างเร็วเลย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ทำมาเป็นจะใช้ทอมสัน รอจังหวะมันเผลอเท่านั้นแหละ เกมนี้เกมยากแบบนี้นะถ้ามันเล่นเร็วอย่างเงี้ย
First blood.
วู้ฮู้เองมันก็แค่ลูกกระจอกเองอย่ามาเล่นกับพี่ ท่า no1อะครับท่า no1อะครับ มาดิครับมาดิ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนวะ มันกระโดดไปนู่นตอนไหนวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันไปตอนไหนวะ เกมมันเร็วเกิน เข้าหัวครับเข้าหัว ถึงจุดจบเองนะ เองมันก็แค่ลูกกระจอก no1เว้ย no1เท่านั้น no1เท่านั้น <laughs> เองมันก็แค่ลูกกระจอกฝีมือเองโคตรกากเลยชายเพชรจริงๆนะเองควรไปเล่นกับเด็กอนุบาลน่ะน้องๆ ตอนนั้นน่ะชายเพชรมันสู้กับผมสูสีเยอะเพราะว่าผมยังไม่ค่อยเก่งไง ตอนนั้นโอ๊ย ตอนนี้ผมยืนหนึ่งแล้วตอนนี้ผมยืนหนึ่งแล้วทุกคน เคเกือบแตกเคเกือบแตก มันเล่นอะไรของมันวะ เองมันอ่อนน่ะชายเพชรเองมันอ่อนน่ะเองมันอ่อนน่ะ เองไม่มีทางชนะลุงได้หรอกเองจำไว้ <laughs> พี่ไม่ได้โม้พี่เอาจริง <laughs> มันเร็วเกินมันปรับอะไรของมันวะ เองมันก็แค่สายเติมเว้ย ได้จะเล่นระยะไกลกับพี่พี่มีทอมสันน่ะ มาดิทอมสันงัดหัวโคตรแม่นเลยบอกเลย เฮ้ยมันวิ่งหนีอ่ะมันวิ่งหนีว่ะ ไม่ขนามือจริงไม่ขนามือเลยมันอ่อนไปอ่ะขอเก่งๆกว่านี้ได้ไหม ขอเก่งๆกว่านี้ได้ไหมอ่ะ ใครคิดว่าแน่นะครับใครคิดว่าแน่ก็มาดีครับ ใครคิดว่าแน่ก็มาดีครับ บอกแล้วอันนี้พี่ยังไม่เอาจริงนะถ้าพี่เอาจริงน้องๆจะแบบว่าโอ้โหพี่แม่งโคตรเทพเลยว่ะอย่างเงี้ย ดูดิครับ7-1นะไอตัวไอหนึ่งนั่นคือผมพลาดคือผมโดดลงไปแล้วมันขึ้นไม่ได้ ไม่อยากจะบอกว่า พี่มันระดับ pro player เองมันระดับฝีมือกระจอกงง่อยนะฮะโอเคฮะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะแล้วก็ ติดตามในเฟซบุ๊ก สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ